ค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเริ่มมาทบทวนสาระเกี่ยวกับเทคนิคเก้าข้อ โดยเราจะเริ่มกันที่เทคนิคข้อที่หนึ่งหรือยาเม็ดข้อที่หนึ่งนะคะ ซึ่ง เราใช้ชื่อว่าการรับประทานสมุนไพรปรับสมดุลนะคะ เป็นสมุนไพรสดค่ะ สิ่งที่จะต้องนำเสนอในภาคสรุปก็คือท่านก็จะต้องเอ่อเรียนรู้ว่าสมุนไพรปรับสมดุลนั้นคืออะไรนะคะ ตัวสมุนไพรมันก็คือวัตถุวัสดุจากธรรมชาติเนี่ยค่ะ จะเป็นพืชหรือจะเป็นแร่ธาตุ ที่สามารถที่จะเอามาปรับ ตัวความสมดุล ก็มาอีกแล้วนะคะ คือสมดุลคืออะไรนะคะ สมดุลนี้ก็ก็ก็เหมือนกับหยินหยางนะคะ ก็คือในร่างกายเราเนี่ยก็จะมีทั้งความร้อนความเย็น ซึ่งสองอย่างนี้ถ้าเผื่อเขาอยู่ในระดับที่สมดุลกัน ร่างกายก็จะแข็งแรงการทำงานของเซลล์ก็จะเป็นปกตินะคะ แล้วทำไมทำไมเราถึงจะต้องมาปรับสมดุลกัน การที่เราจะต้องมาปรับสมดุลเนื่องจากในแต่ละช่วงเวลานะคะ ใน สภาพกิจกรรมการทำงานต่างๆ ซึ่ง รวมทั้ง ความรู้สึก ทางจิตใจอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นแหล่งที่มาที่ไป ที่จะทำให้ภาวะเราเกิดไม่สมดุลด้วย สิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็จะเกิดภาวะที่ร้อนมากไป เย็นมากไปนะคะ ตัวอย่างของภาวะ ร้อนร้อนเกินแต่ยังไม่เป็นโรคนะคะ เราก็จะรู้ได้อย่างเช่น ช่วงบ่ายๆอากาศร้อนๆเราอาจจะรู้สึกคอแห้งเราอาจจะรู้สึก กระหายน้ำดื่มน้ำแล้วรู้สึกดีเราอาจจะไม่อยากปัสสาวะหรือปัสสาวะแล้วมีสีเข้มอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาวะร้อนละแต่ยังไม่ได้เป็นโรค คราวนี้ถ้าเผื่อร้อนมากๆสะสมไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ได้ปรับเลยนี่ค่ะ ในที่สุดร่างกายก็จะเกิดโรคได้แล้วก็เกิดได้หลายๆโรคนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเบาหวานความดัน โรคผื่นคันโรคภูมิแพ้หรือแม้กระทั่งมะเร็งอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้น ส่วนภายในภาวะบางภาวะที่ทำให้มีความเย็นมากกว่าความร้อนที่เรามีอยู่ มันก็เกิดภาวะไม่สมดุลในลักษณะของเย็นเกิน นั่นก็ถ้าเป็นแค่เย็นเกินไม่เป็นโรคก็ยกตัวอย่างเช่นเราอยู่ในที่อากาศหนาวๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที่ภูผาฟ้าหนาวโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหอากาศจะเย็นมากเลยนะคะ ซึ่งมันก็คือไม่สุขสบายอะค่ะ เราก็จะต้องทำความสุขสบายของเรา ซึ่ง อยู่อยู่แต่ในผ้าห่มหรือว่าใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะ หรือว่าหาไฟผิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่การใช้สมุนไพรปรับสมดุลเข้ามา มันจะทำให้ร่างกายเราเกิดความสมดุลและสามารถที่จะ อยู่ได้หรือว่าสู้ได้ในภาวะ ที่ อากาศเป็นเช่นนั้นนะคะเพราะว่าถ้าร่างกายเรามี สิ่งซึ่งจะไปเพิ่มความร้อนให้ก็จะช่วยไปทำให้ความเย็นนั้นมันลดน้อยลงนะคะ นี่สมุนสมุนไพรที่เราใช้ ก็จะมีพืชส่วนใหญ่จะเป็นพืชแล้วเราก็จะใช้ใบเขาเป็นเป็นหลักเลยนะคะเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยเราใช้ได้ทั้ง ราก ต้น ใบดอกผลนะคะแต่ว่าในที่นี้เราจะใช้ใบเขานะคะ ก็จะมีสมุนไพรในแนวฤทธิ์เย็นตัวอย่างเช่นย่านาง ใบเตย อองแซบ ย่าม้าว่านงอก ว่านกับหอยหญ้าปักกิ่งและอื่นๆอีกเยอะนะคะท่านก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาหาหาเพิ่มเติมได้จากในหมอเขียว ดอทเน็ต นะคะ ส่วนสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะคะสมุนไพรฤทธิ์ร้อนก็เครื่องต้มยำทั้งหลายนี่แหละค่ะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก ตัวพืชที่ ร้อนมากๆเลยเนี่ยนะคะก็คือได้แก่ขาแก่ ใบกุ้ยช่าย แล้วก็ เอออะไรอีกอันชักลืมไปแล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่าผ่านไปก่อนนะคะ ทีนี้เราจะนำสมุนไพรเหล่านั้นมาทำให้เป็นยาได้ยังไงนะคะก็คือจะมาทำให้เป็นยาเม็ดที่หนึ่งเนี่ยค่ะเราก็จะมีวิธีที่จะ เลือกเลือกสมุนไพรนะคะซึ่งเราก็จะต้องศึกษานะคะว่าสมุนไพร ชนิดร้อนเป็นยังไงชนิดเย็นเป็นยังไงซึ่งเมื่อกี้นี้ก็ยกตัวอย่างให้ให้ฟังคร่าวๆแล้วนะคะ พอเลือกแล้วเลือกมาให้เหมาะกับ ภาวะสมดุลของตัวเองนะคะภาวะสมดุลในตัวเองก็คือท่านก็จะต้องรู้ว่าอ๋อตอนนี้เรารู้สึกเย็นเกินหรือร้อนเกินหรือแม้กระทั่งภาวะทั้งร้อนและเย็นมันไม่สมดุลนะคะมันมากไปมันน้อยไปก็ได้นะคะซึ่งจะน้อยในเชิง เอ่อเย็นน้อยไป หรือว่า ร้อนน้อยไปอะไรก็ประมาณนี้นะคะก็ต้องค่อยๆสังเกตค่ะทีนี้วิธีสังเกตบางทีไม่ต้อง ไม่ต้องไปจำอะไรมากเราก็เลือกสมุนไพรมา อาจารย์หมอเขียวเนี่ยได้ศึกษาไว้แล้วว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของคนทั่วไปโดยเฉพาะยิ่งในเมืองร้อนนะคะประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ จะมีภาวะ ร้อนเกินเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยที่จะเลือกสมุนไพรที่เย็นทีนี้สมุนไพรที่จะนำมาใช้ ท่านมีหนึ่งอย่างท่านก็ใช้หนึ่งอย่างนะคะท่านมีหลายๆอย่างก็ใช้หลายๆอย่าง แต่ว่าก็ไม่ควรจะมากเกินสักห้าห้าอย่างนี้ก็เยอะเกินแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะใช้ซ้ำๆกันด้วยค่ะ แล้วควรจะใช้หมุนเวียนไปเพราะว่าถ้าหากว่าท่านใช้ซ้ำๆกันอยู่เนี่ยธาตุบางอย่างมันก็จะเกินนะคะธาตุบางอย่างก็จะขาดเพราะว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีธาตุไม่เสมอกันนะคะบางอย่างเขาก็หนักไปทางธาตุแบบนึงอีกบางอย่างเขาก็จะขาดธาตุเช่นเดียวกันนี้อะไรนะคะเราจึงใช้หลายอย่างเพื่อที่จะให้เราได้ ธาตุต่างๆ ครบ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของว่า วิธีการทำนะคะวิธีการทำว่าจะทำอย่างไร หลักการก็คือเราจะคั้นเอาไอ้สารสีเขียว นะคะที่อยู่ที่อยู่ในใบของสมุนไพรนั้นนะคะทีนี้วิธีที่จะทำให้ได้สารสีเขียวเหล่านั้นมาเนี่ยเราจะทำให้เขาเป็นน้ำนะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการใช้แล้วก็สะดวกในการเก็บรักษา นะคะวิธีที่จะทำได้ก็คือง่ายๆตั้งแต่ ใช้วิธีโขลกนะคะใช้วิธีโขลก ใช้วิธีขยี้ ใช้วิธีปั่น แล้วเอามาคั้นหรือแม้กระทั่งถ้าท่านใดมีเครื่องคั้นแยกกากท่านก็ใช้เครื่องคั้นแยกกาก ในที่นี้ก็หมายความว่าเราจะทำเขาให้เป็นน้ำ เราก็จะต้องผสมน้ำด้วยอย่างเช่นขยี้แล้วท่านก็ขยี้ในน้ำนั่นแหละค่ะพอขยี้เสร็จเรียบร้อยท่านก็เอามากรอง กรองแล้วท่านก็เก็บเอาไว้ในภาชนะของท่าน ตัวน้ำที่เราได้มาเนี่ยเราจะเรียกว่าสมุนน้ำสมุนไพรสดซึ่งน้ำสมุนไพรสดเนี่ย เขาจะยังเป็น ในลักษณะที่เข้มข้น เราเรียกว่าหัวเชื้อเพราะฉะนั้นเวลาท่านจะต้องเอามาใช้ดื่มหรือว่ามาใช้ให้เป็นยาเนี่ยเราจะต้องผสมเขาให้เจือจางลงนะคะ อันนี้พอได้มาแล้วเนี่ย ท่านจะใช้ดื่มตอนไหนบ้างล่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือ ดื่มดื่มแทนน้ำได้นะคะแต่ว่าเวลาที่ท่านไม่ควรดื่มไม่ควรดื่มเลยก็คือ ระหว่างอาหารหรือว่าหลังอาหารทันทีนะคะ นั่นแหละ ที่เหลือนี่ก็คือสามารถดื่มได้และปกติเนี่ยเราก็จะดื่ม เป็นน้ำที่ที่เหมาะสมและก็ที่เป็นประโยชน์กับร่างกายมากกว่าน้ำต่างๆที่เราเห็นมีวางขายนะคะอย่างเช่นน้ำอัดลมชากาแฟโกโก้โอวัลตินไมโลอะไรประมาณนี้นะคะอันนั้นเนี่ยเอาเอาไว้นานๆเลยนะคะถ้าหิวน้ำอยากดื่มน้ำเมื่อไหร่ก็นึกถึงสมุนไพร ปรับสมดุลเนี่ยนะคะจะทำให้ท่านมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ห่างไกลจากโรคค่ะ วันนี้ น้ำสมุนไพรเนี่ยเนื่องจากมันเป็นสมุนไพรสด เขาก็จะมีอายุ การใช้งานของเขาถ้าอยู่นอกตู้เย็นเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ สามถึงหก ชั่วโมงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในสิ่งแวดล้อมของท่านณขณะนั้นๆนะคะแต่ถ้าหากว่าท่านนำไปเก็บในตู้เย็นก็จะอยู่ได้ยาวนานกว่านั้นนะคะยาวนานแค่ไหน เท่าที่เขายังไม่เปลี่ยนสีและไม่เปลี่ยนรส ค่ะอันนี้เวลาเวลาเราเอ่อ บริโภคหรือว่าเราใช้เข้าเป็นยาหรือใช้ดื่มแทนน้ำเนี่ยนะคะเราจะมีข้อสังเกตอย่างไรแล้วว่าเอออันนั้นเนี่ยดื่มแล้วจะดีกับเราจะได้ประโยชน์กับเรา ส่วนใหญ่ก็คือเมื่อดื่มแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าการกลืนก็สะดวกดีนะคะ หลังจากดื่มแล้วก็รู้สึกสดชื่นดี ภาวะอะไรที่จะบ่งบอกเราว่าเอออันนี้อาจจะไม่สะดวกกับเราตัวอย่างก็เช่นพออมเข้าไปมันรู้สึกอมเข้าไปนี่หมายความว่าแรกดื่มที่ท่านยังไม่เคยดื่มเลยท่านก็ลองอมดูก่อนนะคะหรือว่าถ้าท่านเอาออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆท่านก็อมสักพักหนึ่งให้อุณหภูมิเขาลดลงก่อนแล้วท่านจึงค่อยกลืนทีนี้ระหว่างอมเนี่ยถ้ารู้สึกฝาดปากฝาดคอหรือว่าการกลืนเนี่ยรู้สึกว่ามันกลืนแล้วเหมือนจะมีลมต้านขึ้นอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของร่างกายเขาเขาบอกเราอะค่ะว่าอันเนี้ยไม่เหมาะกับที่จะรับเข้ามาหรอกทีนี้ถ้าเราจะพิสูจน์ว่าสิ่งเหล่านี้คือความจริง เนื่องจากสมุนไพรเราเป็นตอนนี้เราทำฤทธิ์เย็นนะคะเราก็ลองผสมน้ำอุ่นลงไปนิดหน่อยนะคะแล้วลองดื่มดูใหม่นะคะเพราะว่าร่างกายเราต้องการ สมุนไพร สดที่เป็นฤทธิ์เย็นเนี่ยแน่ๆเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามแม้กระทั่งอยู่ในอากาศที่หนาวเย็นจัดเราก็ยังต้องการสมุนไพรฤทธิ์เย็นเข้าไปนะคะเพราะว่าการทำงานของร่างกาย ทุกเซลล์ทุกอวัยวะทุกระบบ เขาจะต้องผลิต พลังงานขึ้นมานะคะและพลังงานที่เขาไปใช้เนี่ย ที่มีคนศึกษาไว้มันก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้พลังงานที่เหลือเนี่ยค่ะมันจะกลายเป็นความร้อนเพราะอย่างนั้นอย่างอย่างไรอย่างไรร่างกายก็จะผลิตความร้อนขึ้นมาอยู่เสมอๆเราจึงต้องการ ความเย็นนะคะความเย็นจากสมุนไพรเข้าไปเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างอยู่ในภาวะสมดุลและก็รู้สึกสบายนะคะ ตัวยาเม็ดที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ใน ในปัจจุบัน เราถือว่า เป็นยาเม็ด เสริม นะคะซึ่งยาเม็ดเสริมเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการดูแลความเจ็บป่วยได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการที่เราจะ ทำให้ ยาเม็ดเสริม โดยเฉพาะยิ่งยาเม็ดที่หนึ่งเนี่ย เขามีประสิทธิภาพหรือมีฤทธิ์ที่จะช่วยทำให้เรารู้สึกร่างกายมีความแข็งแรงมีความสมดุลหรือว่า หายจากการเจ็บป่วยได้เนี่ยนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ร่วมไปกับ ยาเม็ด หลัก ของเรานะคะก็คือยาเม็ดที่หกการออกกำลังกายยาเม็ดที่เจ็ดการรับประทานอาหารปรับสมดุลนะคะและยาเม็ดเลิศก็คือการใช้ธรรมะนะคะและการรู้ภาครู้เพียรหรือแม้กระทั่ง ยาเม็ดเสริมด้วยกันนะคะยาเม็ดเสริมด้วยกันก็คือ ยาเม็ดที่สองการกัวซา ยาเม็ดที่สามการ สวนล้างลำไส้ยาเม็ดที่สี่การแช่มือแช่เท้าและจนถึงกระทั่งยาเม็ดที่ห้าการพอกทาอาอาบอบประคบหยอดเช็ดอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือ สาระโดยสรุปนะคะซึ่ง ผู้พูดเนี่ยนะคะ ก็ได้ใช้นะคะมาเป็นให้วิถีทำได้ก็คือเข้าปีที่เจ็ด ยาเม็ดที่หนึ่งเนี่ย สามารถที่จะ นำมาใช้แล้วก็ดื่มเป็นน้ำ สำหรับประจำวันสำหรับของตัวเองเนี่ยนะคะก็อย่างน้อยๆก็คือ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เหลือก็จะเป็นน้ำจากส่วนอื่นๆนะคะ ก็มีความหวังว่า สาระที่ ผู้ชมท่านได้รับเนี่ยนะคะก็คงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ท่านก็คงจะมองเห็นว่ามันเป็นความเป็นไปได้ที่ท่านสามารถที่จะ นำ ความรู้เหล่านี้ ไปใช้กับตนเองเพื่อให้มีความรู้สึกสุขสบายร่างกายแข็งแรงค่ะก็มีความยินดีและก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมผู้ฟังและหมู่มิตรดีหมู่กลุ่มนะคะรวมทั้งท่านอาจารย์หมอเขียวที่ให้โอกาสในการบำเพ็ญครั้งนี้ค่ะสาธุค่ะ เปิดไมค์ นิดหน่อยไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ